สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามา ดักหนูครับผม มาหมายป่าทูบนะครับ แต่เป็น ที่ ดักใหม่ครับผม ดูหมายกันเลยครับ เป็นหมายป่าทูบนะครับ มาลองดูเมื่อวานนี้ติดตีนะครับผม ติดกับไม้เก่าแต่เป็นที่ใหม่นะครับ นะครับผมรอย ขวดใหม่ๆแล้วผม รอยทาง ไปทางนู้นนะครับ ก็มีรอยกัดอยู่นะครับผม อันนี้มันยังหมายยังยังไม่แตกนะครับผม ครับผม นี่ก็บรรยากาศ ในป่าทูบนะครับ ที่ว่า มันดักหนูนะผม พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วฮะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ นะครับรอย กินใหม่ๆครับผม ดูรอยกัดหญ้านะครับ อันนี้ จะเอาทำเป็นข้าวนะผม ข้าวสาร ข้าวเปลือกนะครับรอยกัดนะครับผม เละนะครับผม หนู เดี๋ยวนี้จะอยู่ตามป่าทูบนะครับผม นึงอยู่นู่นนะ ตรงนี้ใส่ไว้ประมาณ สิบหลังนะครับผม สิบหลังได้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็บรรยากาศ ตามป่าทูบนะครับ ตรงนี้เป็นคลองน้ำครับผมคลองน้ำนี่น้ำแห้งนะครับ หนูมันจะลงมาหากิน ตามป่าหญ้าขนนะครับผม กัด กินนะครับผม ไปครับไปลุ้นกัน ตอนเย็นนะครับผม สวัสดีครับผมเช้ามืดนะครับ เมื่อคืนนี้ ผมว่าจะมายามนะครับผมตอนเย็น ก็หัวค่ำแต่ ไปทำธุระดึกหน่อยครับผม ก็เลยไม่ได้มา เลยมาลุ้นเช้าทีเดียวครับผม นะครับไปลุ้นด้วยกันนะผมว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้นะครับผม ครับไปดูหลังแรกกันนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า ไม่เข้านะครับผมนะ ดูรอยมันกัดนะผม รอยกัดใหม่ๆเลยนะครับ ครับผมหลังสองนะครับ โอ้ได้ผมหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับผม แต้มแรกแฮกหมานนะครับ นี่ครับ แรกแฮกหมานข้าวโพดคาปากกูรูอยู่นะครับผม อย่าเก็บนะครับผม นะครับหลังต่อไปนะครับผม โอ้นะครับแต้มสอง นะครับแต้มสองมาแล้วนะครับผม โอ้แต้มสองครับผมเนี่ยครับไซส์สวยๆครับผม ไซส์สวยๆนะผม เก็บครับ แล้วกับเหล็ก แล้วกับอีแปะอีกตัวนึง โอ้ โดน โอ้เลือดสะเลยครับผม ไม่อยู่นะครับนู่น อือหือ เลือดสะเลือดสายครับผม โอ้เสียดายผมเสียดาย โอ้ ไม่อยู่ เจอแล้วครับผมนี่ นอนตายอยู่นี่ครับผมนี่ นี่ครับ นี่นี่นี่ โดนนะผม โดนกลับเมื่อกี้นะครับไม่รอดนะผมไม่รอด ตายครับเลือดสะเลยครับผมเต็มสามนะครับ เต็มที่สี่ครับผมนู่นแต่นะครับ แต่ไซส์สวยครับผม แต่ โอ้กำลังกินขึ้นกินนะครับเนี่ย หมด แต่สวยๆครับผมไซส์ ไซส์สวยๆนะครับ เก็บครับผมแต้มสี่ครับ เข้า ไม่เข้านะผม นะผม มาอีกแล้วครับ แต้มที่ห้านะครับ นี่ผม เดือดเป็นสะ แต้มห้านะครับผม เก็บครับ ข้าวไม่เข้านะครับผม ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ มาแล้วผมหนึ่งแต้มนะครับ ดูรอยกัดนะผม เต็มเลยนะครับ รอยกัดเขา นี่ หนีบจมูกนะครับผม บกใหญ่มาแล้วครับผมบกใหญ่ นี่ครับ อยู่ผม เอฟนะผมบอกเอฟ โอ้หมาเขามันหมัน ใสสวยเลยครับผม ดูห่างนะครับโอ้ รอยกัดครับผม โอ้ใสสวยมาแล้ว ครับผมหนูอ้วนเลยครับ ตัวนี้ อ่า เอฟเอฟนะผม อันนี้ลั่นนะครับไม่อยู่นะผม นี่ครับ เอาข้าวไว้นะครับผม โอ้นอนตายไหนวะ ไม่อยู่นะครับ มาผม ได้หนูอยู่ สองสี่หกหกตัวนะครับผม เจ็ดตัวแบบกระแตนะผม นี่ไซส์ ตังดีนะครับ เอาไว้ติดตามรับชมคลิปหน้าครับผม ไว้ไปทำ ว่าจะไปใส่ไม้ในนะผม สุดยอดครับผมสุดยอด ตัวนี้นะครับ